มอบน้ำใจแก่ผู้ยากไร้ตามแนวชายแดน ที่ผ่านมากองกำลังสุรนารีได้ทำการสนับสนุนชุดช่างจากหน่วยเฉพาะกิจที่ 2 เข้าดำเนินการก่อสร้างบ้านพักให้แก่ประชาชนผู้ยากไร้มาแล้วหลายครอบครัว และในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 พันเอกวีรยุทธ์ รักศิลป์ รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้โดยเป็นของนายครองศิลป์สังเกตกิจ และนางสมใจจุไร ตามโครงการกองทัพบกสร้างบ้านถวายเป็นพระราชกุศล ณ ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยทั้งสองคนมีรายได้เลี้ยงชีพจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และการรับจ้างทั่วไปเท่านั้น โดยสภาพบ้านทรุดโทรมไม่สามารถเข้าพักอาศัยได้อย่างปลอดภัย ควรได้รับการช่วยเหลืออย่างยิ่ง สำหรับโครงการนี้หน่วยได้ดำเนินการเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้อย่างต่อเนื่อง ในหลายครอบครัวตามแนวชายแดน เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่ร่วมกันสนับสนุนงบประมาณดังกล่าวในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ตามแนวชายแดน